Oh my god สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Preme Girls นะคะ วันนี้นะคะพิมก็จะมา reaction วง Babymonster นะคะทุกคน ซึ่งอยากจะบอกว่าวงนี้นะคะ รอแบบเนิ่นนานมากๆนะคะ ทุกคนและแบบคนต้องรู้จักมากแน่นอนนะคะ เพราะว่าแบบตั้งแต่หนึ่งมกราเนาะเปิดตัวมาก็แบบคนติดตามมาแบบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ เออ ตั้งแต่หนึ่งมกราจนถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ สองห้าหกหก เนาะก็คือแบบ สิบเอ็ด เดือนค่ะทุกคนคือนานมาก ก็ต้องขอเล่าเรื่องราวของ Babymonster ก่อนนะคะ ก็มันมีช่วงนึงนะคะที่แบบเขาให้ประกาศว่าทุกคนนะคะจะได้เดบิวต์ไหมนะคะ ก็ผลออกมาก็คือว่าแบบทุกคนนะคะได้เดบิวต์ด้วยกันทั้งหมดทั้งเจ็ดคนนะคะ เออ ในตอนนั้นก็แบบดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ผ่านมาอีกชึบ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 นะคะ ก็มีข่าวว่าอายอนนะคะ หายตัวไป ก็คือแบบเขาป่วยนะคะทุกคนทางค่ายนะคะเขาก็ออกมาชี้แจงว่าแบบอายอนป่วยนะคะ ไม่สามารถมาร่วมการเดบิวต์กับเพื่อนๆได้นะคะ ก็ ทุกคนนะคะจะไม่เห็นอายอนในเพลงล่าสุดตัว title ตัวนี้นะคะ ก็อายอนนะคะอาจจะมาใน comeback ต่อไปนะคะ ซึ่งทุกคนไม่ต้องเสียใจกันนะ อายอนต้องกลับมาแน่นอนค่ะทุกคน เชื่อว่าต้องกลับมาแน่นอนค่ะ ซึ่งในเพลงล่าสุดของเขานี้นะคะ จะไม่มีเสียงอายอนนะคะ ในเพลงเนาะก็อายอนนะคะก็ต้องพักผ่อนเรื่องสุขภาพก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาเดบิวต์ comeback รอบต่อไปนะคะทุกคน ซึ่งก่อนที่เขานะคะจะปล่อยเป็นตัว เอ็ม วี มานะคะเขาก็โปรโมทแบบแต่ละคนก็แบบมาแบบเป็น visual film นะคะ แล้วก็ visual photo นะคะ ชุดสวยมากคือแบบคอนเซ็ปต์ดีมากๆค่ะทุกคนเป็นแบบ Batter up นะคะ ซึ่งเริ่มต้นด้วยคนแรกนะคะนั่นก็คือชิกิต้าเมนฉันเองค่ะ คือแบบ โอ๊ย คือชอบนางมากๆค่ะทุกคนนางแบบ เหมือนแบบ อะไรไม่รู้นะคะทุกคนมันมันแบบชอบนางจริงๆอะค่ะทุกคนชอบแบบจากติดตามก็ปล่อยมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ซึ่งตอนแรกที่ใครเป็นชิกิต้าเป็นก็เอ๊ะ ชุดอะไรวะเข้ามาในธีมอะไรวะเพิ่งมาเห็นตอนที่พี่รุกะนะคะ ปล่อยมาเป็นคนที่ห้าเนาะก็แบบถือมันเบสบอลก็แบบเบสบอลแน่เลยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือแบบเอ๊ะเบสบอลเป้าวะก็คือแบบคิดนานมากๆค่ะทุกคน พอมาเห็นเฉลยปุ๊บนะคะ ก็ชุดเบสบอลจริงๆค่ะโหเป็นเป็นแบบเหมือนแบบนักแข่งกันนักรบแบบต่อสู้กันอะไรอย่างนี้นะคะคำว่า Batter up นะคะแปลว่าแบบเหมือนการต่อสู้กันปะทะกันเนาะเออก็แบบต่อสู้มาเลยค่ะมาเลยค่ะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คอนเซปต์ดีมากๆค่ะทุกคนเป็นชุดแบบบาสเกตบอลนะคะ แล้วก็เป็นแบบเหมือนการต่อสู้กันการแบบปะทะกัน Batter up นะคะ หลังจาก Visual Film นะคะ ปล่อยมาครบทุกคนแล้วนะคะ เขาก็แบ่งมาเป็น teaser เอ็ม วี ค่ะทุกคนอ้าวคืออยากจะบอกว่า เอ็ม วี teaser ตัวนี้นะคะ เป็น เอ็ม วี teaser ที่แบบ มันถูกใจฉันมากๆจริงๆค่ะทุกคน แต่ฉากของเขานะคะ อาจจะแบบไม่ได้ดูแบบอลังการสักเท่าไหร่นะคะทุกคน อืม ดูแบบ ฉากแบบไม่ค่อยลงทุนนะสักเท่าไหร่นะคะทุกคน แต่ดนตรีแบบ beat แบบดีมากๆฮิปฮอปสุดๆค่ะทุกคน เออแบบโอ้ย เพลงแนวนี้คือแบบ ฉันชอบที่สุดค่ะทุกคน นะคะ ก็คือ ฉากเขาอาจจะแบบไม่ค่อยลงทุนสักเท่าไหร่นะคะ แต่ วาย จี นะคะเขาอาจจะแบบ teaser อาจจะแบบดูธรรมดาธรรมดาแต่พอไปเห็น เอ็ม วี ปุ๊บอลังการไงแบบ อะไรอย่างนี้นะคะ เออ อาจจะแบบเซอร์ไพรส์ทุกคนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แบบ อาจจะแบบหลอกๆนิดนึงเนาะเออก็ มาเป็นแบบแนวเพลงที่แบบฉันชอบมากๆตั้งแต่เห็นชื่อชื่อเพลงละก็ก็แบบ Batter Up ต้องแบบเป็นเพลงที่แบบดุดันแล้วก็รุนแรงแล้วก็แบบเป็นแบบเพลงปะทะกันแบบ หนักแบบก็แบบหนักหนักแน่นอนค่ะทุกคน อืมนะคะ ก็ เฮ้ยมันแบบมันเป็นเพลงที่แบบ แค่ดนตรีอ่ะ มันจึ้งที่สุดแล้วค่ะทุกคนมาลองว่า attention แล้วก็ดนตรีมาทึกทึกทึกโอ้โหมันแบบ เลิศมากๆแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ อืมแล้วก็แบบแต่ละคนนะคะก็คือแบบใส่ชุดไม่เหมือนแบบ visual film เลยนะคะ ไม่เหมือนกันเลยกับ teaser เอ็ม วี นะคะ มีความแบบแตกต่างกันนิดหน่อยๆนะคะทุกคนก็ โอ้โห คือแบบเราก็ให้ความหวังกับเพลงเขามากๆนะคะทุกคนเพราะว่าแบบเป็นเห็นวงค่าย วาย จี นะคะ เขาก็ทำเพลงให้แต่ละวงนะคะ ก็คือแบบ Blackpink นะคะ เป็นฟังทุกเพลง เพลงดีทุกเพลงเอาจริงๆนะคะ ค่ายนี้คือแบบ ฉันให้ความแบบ เพลงดีอ่ะอันดับหนึ่งเลยนะคะในดวงใจนะคะ เพลงเขาดีมากตั้งแต่ Blackpink นะคะ จนมาถึงตอนนี้นะคะ Babymonster นะคะ ฉันให้ความหวังว่าแบบเพลงนี้นะคะ จะต้องแบบดัง เพลงดี beat ดีคือแบบ beat ดุดันมาก ถึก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 หืม เดี๋ยวจะไปเอาเพลงนี้นะคะ ไปตั้งไว้บนโปรไฟล์เฟซเลย บอกเลยนะคะ ว่าตั้งแน่นอนค่ะทุกคนก็คือแบบชอบมากๆนะคะ แล้วก็มีสิ่งที่น่าดีใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนนั่นก็คือพี่อาสานะคะ ได้ร่วมทำเพลงกับโปรดิวเซอร์นะคะ ทุกคน เป็นคนที่แบบมีความสามารถแล้วก็เก่งมากๆค่ะ อุ้ยทำเพลงได้ด้วยอ่ะ และเพลงนี้นะคะ พิมคิดว่าพี่ลูกกานะคะ จะร้องเยอะที่สุดแบบแน่นอนค่ะ เพราะว่า มันเป็นแบบเพลงสไตล์เขาเลยเนาะแบบแรปฮิปฮอปแบบ เข้าทางพี่ลูกกาที่สุด และผมคิดว่าพี่ลูกกาน่าจะแบบร้องเยอะที่สุดนะคะ เออ เข้าทางเขาเลยเนาะแบบฮิปฮอปแบบชึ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 บและพี่ลูกกานะคะ เป็นแบบสไตล์ที่ วาย จี ชอบเลยนะ เออ เป็นคนที่แบบปล่อยให้หลุดมือไปเลยไม่ได้นะคะ ก็ จะไม่รีลากันมากนะคะทุกคนก็ ไปดู เอ็ม วี Reaction กันเลยค่ะ Oh my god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  ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าการ reaction ของเบมนะคะ ก็จะหลบลิขสิทธิ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคนจะไม่ทุกคนนะคะจะไม่เห็นเบมมาพูดเออไม่ใช่ ทุกคนนะคะจะไม่เห็นเบมนะคะ ดูคลิปวิดีโอไปด้วยนะคะ แล้วก็แสดงความรู้สึกหรือปฏิกิริยาหรือ reaction นะคะ ไปด้วยเนาะเพราะแบบมันจะเป็นการติดลิขสิทธิ์เนาะก็ไม่ได้นะคะ ทุกคนก็ขอ ให้เบมนะคะ ไปดูคลิปวิดีโอก่อนนะคะ แล้วพอไปดูเสร็จปุ๊บนะคะเบมก็จะมาอธิบายว่ามันเป็นยังไงนะคะใน เอ็ม วี นั้นนะคะมันแบบดนตรีมันแบบท้าใจขนาดไหนมันมันแบบมันทำให้เรากรี๊ดไหมเราดีใจไหมแล้วแบบชอบใครมากที่สุดนะคะ เออ ก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะคะ ก็สำหรับ วันนี้นะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ ก็กลับมาแล้วนะคะทุกคน คือต้องบอกก่อนนะคะว่าคลิปที่เบมถ่ายเมื่อวานนี้นะคะเป็นวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ทุกคนตรงนี้นะคะเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนาะซึ่งเพลงของเขานะคะ ลงไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ของสี่ทุ่มของไทยนะคะ แล้วก็เป็น วันที่ ยี่สิบเจ็ด เที่ยงคืนของเกาหลีใต้นะคะ ทุกคนซึ่งแบบ Oh my god ตื่นเต้นยังไม่หายเลยตอนนี้นะคะ คือแบบไปดูมาแล้วนะคะ ทุกคนอ้าว คือแบบ จะอธิบายว่ามันยังไงดีอะคือแบบในเอ่อ เอ็ม วี teaser ค่ะทุกคนมันแบบมีแค่ชุดชุดเดียวนะคะวุบไปวุบมา แต่พอมาเห็นใน เอ็ม วี แล้วนะคะโอ้โหแบบเปลี่ยนชุดแบบฉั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 บเลยนะคะคือแบบ oh my god คือเซอร์ไพรส์แบบหนักมากๆ จริง ๆนะคะ อืม อย่างฉากของโลล่านะคะทุกคนเป็นฉากแบบออกมาจากไข่ไปแบบ Babymonster แบบกำเนิดแล้วแบบออกจากไข่อะไรเงี้ยอ้าวมันแบบ oh my god คือแบบสวยมากๆชิกิต้าแบบเป็นเจ้าหญิงน้ำแข็ง โอ้ยแบบ คือแบบมันมันดีมากๆค่ะทุกคนมันดีแบบจนหาที่ติไม่ได้เลยอ่ะ เออ คือแบบเพลงดี beat ดีนะ ชอบแบบเพลงนี้นะ ชอบชอบ Batter up batter up batter up ดนตรีตึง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  Batter up batter up batter up โอ้ยค่ะ คือมันโคตรดี โคตรแบบโคตรดีเลยอ่ะ เออ คือ วาย จี นะคะเขาเก็บไว้แบบ โอ้โห คือ เอ็ม วี teaser ไม่ไม่มาแค่ชุดเดียวเว้ย แต่พอมาเป็น เอ็ม วี อ่ะ มาหมดเลย คือชุดแบบชุดเยอะมาก โอ้โห ขนลุกเลย คือตอนดูคือแบบขนลุกเลยนะคะ อย่างฉากพี่แพนนะคะ เป็นแบบแม่เสือสาว เออ เป็นแบบมีเล็บกรงเล็บนะคะ โอ้โห แบบเลิศมากฉ่ำที่สุดแบบ oh my god แล้วก็แต่แล้วก็ทุกคนนะคะ ในหกคนนะคะจะมี ฉากของตัวเองนะคะ ในแต่ละซีนไปน้องก็จะแบบมีฉากของตัวเองนะคะ ซึ่ง เบมนะคะชอบฉากของเออพี่โรร่ามากที่สุดนะคะ เออไม่ใช่โรร่านะคะ อายุเท่ากันเนาะโรร่านะคะก็แบบ โอ้ my god มันแบบออกจากไข่เป็นเจ้าหญิงอะไรเงี้ยโอ้ยคือชอบมาก โอ้คือแบบ มันหยุดดีใจไม่ได้จริงๆค่ะทุกคนคือแบบมันดีมากๆนะคะ เออเนาะ ก็ไปแล้วค่ะทุกคนขอตัวไปลอยกระทงก่อนนะคะ ไปโรงเรียนก่อน